สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านผู้มีพระคุณของวรดานะคะ ในวันนี้คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้เราวันนี้เราจะมีผ้าผ้าเสื้อแปรรูปนะคะ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องก็จบไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ แต่ตอนนี้เราจะลงซื้อลงผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นนะคะ ที่ตัดสำเร็จรูปมาแล้วให้พ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้สินค้าเพิ่งมานะคะเพิ่งมาสวยงามทุกอย่างเลยนะคะวรดาจะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ยกให้มันมันรัวๆไปเลยนะคะ ขอยกเลยนะคะ วันนี้เราเพิ่งตัดมานะคะ เป็นสปายนะคะ เป็นสปายอัดกาวอย่างดีนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสองตะกอนะคะสองตะกอนะคะ ซื้อแต่ผ้าก็ผืนหนึ่งแปดร้อยบาทแล้วนะคะ ค่าตัดอีกนะคะ แต่วันนี้วรดาก็จะมาลดหลั่นให้เลยนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ ความยาวสุดผ้าตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ยกพิเศษให้เลยนะคะ ยกพิเศษให้เลย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ถ้าอยากได้เอวเท่าไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะคะ ยกรัวๆให้เลยนะคะ พิเศษนะคะ ปกติขายอยู่พันหกนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราขายเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นคามแท้ของดีสกลนครนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้นะคะซับกาวอันนี้เป็นเรียกว่าทรง A บวกหางปลานะคะ ด้านหน้าจะเป็น A ด้านหลังจะเป็นหางปลาเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ทรงนี้จะเหมาะสำหรับคนหุ่นอย่างวรดานะคะ หุ่นหุ่นคนเตี้ยนะคะ คือด้านหลังเวลาเราใส่นะคะปกติเขาจะย้วยออกมาแบบนี้นะคะเขาจะย้วยหางออกมาอย่างนี้นะคะ สวยงาม แล้วด้านหน้ามันจะเป็นตรงเป็น A นะคะ ใส่ง่ายนะคะ เวลาเรานั่งเราเดินอะไรสบายทรงนี้นะคะ สวยงามนะคะมันจะไม่เหมือนหางปลาเต็มนะคะ ถ้าหางปลาเต็มมันจะมาแคบช่วงสะโพกนิดนึง แต่อันนี้เขาเรียกว่า A บวกหางปลานะคะ สวยงามค่ะ ด้านหน้าเป็น A ด้านหลังเป็นหางปลานะคะ ทรงนี้งามมากนะคะ ในราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ number หนึ่งนะคะ วรดายกผ่านไปแล้วนะคะ number หนึ่งนะคะฟองจับใส่ทางน้องให้หน่อยนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ ยืนห้อยเข้าไป ต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้เอวสามสิบสองนะคะ เอวสามสิบสอง สวยงามนะคะ ทรงเดียวกันนะคะ ทรงเดียวกันนะคะ เอวสาม เอวสามสิบสองนะคะ สวยงามลายครึ่งท่อนเป็นคามแท้ลายตาลูกแก้วเลยนะคะ ตัวนี้ปกติรวมกันแล้วจะขายไม่ได้นะคะ ราคานี้ เพราะผ้าผืนเดียวก็แปดร้อยแล้วค่าตัดอีกตัวละหกร้อยแต่วรดาอยากขายพิเศษให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ขอยกเป็น number สองนะคะ ยาวสุดผ้า ยาวสุดผ้าเอวสามสิบสองนะคะ สปายตัวนี้นะคะ ถ้าพ่อแม่ท่านใดอยากได้ หรือเอวไม่พอดีสามารถตกแต่งใหม่ได้นะคะ สมมุติเอวสามสิบสองขยับเป็นสามสิบสามได้ขยับลงมาได้นะคะ number สองนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ งามนะคะ อันนี้เป็นกีบกีบสาม อันนี้ก็กีบสามนะคะ เขาเรียกว่าหางปลานะคะ ตัวนี้หางปลานะคะ หางปลาเต็มนะคะ หางปลาเต็มนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ ในราคาพิเศษนะคะ อันนี้ก็เอวสามสิบสองนะคะ อันนี้เป็นหางปลาบวก A นะคะ เอวสามสิบสอง เมื่อตะกี้เป็นหางปลาเต็มนะคะ แต่ตัวนี้เป็นหางปลาแบบว่า หางปลาด้านหลัง A ด้านหน้านะคะ เราก็จะขายในราคาเดียวกันนะคะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พิเศษให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พิเศษมันๆไปเลยนะคะ ขายชิวๆนะคะ ขายถูกๆนะคะ พิเศษมันๆชิวๆใส่สบาย ต้องการใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรอตัดนะคะ และรับประกันช่างของเรามีคุณภาพนะคะ ตัดงามตัดสวยนะคะ สวยค่ะ สินค้าไม่มีตำหนินะคะ ต่อมาเราก็จะมามีตัวนี้ อันนี้ก็ลายมาใหม่นะคะ เพิ่งเอาไปตัดนะคะ อันนี้เอวพิเศษนะคะ เอวสามสิบสี่นะคะ เอวสามสิบสี่เป็นสปายซิปนะคะ สปายจิตรดาปิดนะคะ ไม่ไม่มีนะคะ บางที่จะไม่มีเลยนะคะ ผ้าตัวใหญ่เขาจะไม่ตัด เพราะว่าผ้าตัวใหญ่เปลืองแล้วก็แพง บางคนบางที่จะตัดผ้าเหลือแล้วไปตัดอย่างอื่นได้นะคะ แต่ของเราตัดหมดเลยนะคะ เอวสามสิบสี่นะคะ ตัวนี้งามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยลายเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนหุ่นอวบๆนะคะ งามค่ะ สวยดี แต่วรดาก็ยังขายราคาเหมือนกันนะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ number สี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยค่ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดมีเบอร์ละผืนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขายพิเศษนะคะ งามอัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ ดูดีๆนะคะ อัดกาวเรียบร้อยงามค่ะ สินค้าของเรางามนะคะ มีแน่นอนค่ะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะ มีแน่นอนนะคะ สินค้ามีพร้อมขายตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็นเบอร์พิเศษนะคะ วรดาเคยตัดมารอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ตัดมาอีกเพราะเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ อันนี้เรียกว่าลายขอเกี่ยว เอวสามสิบหกเลยนะคะ ตัวนี้เอวพิเศษเลยนะคะ แต่วรดาก็ขายในราคาเช่นกันเนื้อหนา แน่นมากเลยนะคะ เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ขายในราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ เอวสามสิบหกเอวใหญ่พิเศษเลยนะคะ งามค่ะ ลายขอลายเกี่ยวนะคะ ลายขอลายเกี่ยวลายพระราชทานนะคะ ขอยกเป็น number หกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ number ห้านะคะ ยกได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เข้ามาดู เข้ามาชม เข้ามา เอฟ หรือเข้ามาถามได้นะคะ ยินดีตอบนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยพิเศษ อันนี้ เอวสามสิบหกเหมือนกันนะคะ วรดาจะตัดพิเศษมาเลยนะคะ เอวใหญ่ๆ ขายเบาๆ ขายง่ายๆ วรดายกมาเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ วรดายกพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยงามจริงๆ เอวสามสิบหกนะคะ ขอยกเป็น number หกนะคะ number หกนะคะ หายากนะคะ สินค้าเอวใหญ่ๆในราคานี้ เพราะที่อื่นขายอยู่พันแปดพันเก้านะคะ เอวใหญ่พิเศษเลย แต่วรดาขายในราคาพิเศษนะคะ เพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พิเศษให้เลยค่ะ และเราก็ยังมีอันนี้นะคะ เราก็ยังมี อันนี้เป็นเอวสม็อกนะคะ เอวสม็อกลายใหม่นะคะ วรดาเพิ่งได้มานะคะ วรดาจะยกให้เลยนะคะ ตัวนี้วรดาจะไม่ยก number นะคะ จะเป็นเอวสม็อกนะคะ อันนี้วรดาก็ลดหลั่นให้ไปเลยนะคะ ลดหลั่นไปเลยนะคะ อยากขายนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ซับกาวนะคะ ไม่ซับกาวเลยนะคะ วรดาอยากขายเอาเงินมาหมุนนะคะ เพียงตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลดอีกแล้วนะคะ ลดอีกแล้วค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะคะ เหมือนเดิม ลดอีกแล้วนะคะ ปกติไม่ได้นะคะ เอาลดอีกแล้วนะคะ ลด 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 ลดเพื่ออยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ ลายสวยทุกผืนนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็ลายงามนะคะ ตัวนี้ก็มาใหม่ลายจตุคามนะคะ ลายสวยมากนะคะ ลายจตุคามนะคะ วรดาขอลดหลั่นไปเลยนะคะ เอาพออยู่ได้ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วคนติดโควิดเยอะมากเลย ไม่มีใครออกนอกบ้านนะคะ ก็เลยขายเพื่อได้หมุนได้เวียนนะคะ วรดาก็ save ร่างกายมากตอนนี้ก็ อ่าดีเยอะทุกอย่างแต่คนในตลาดก็ไม่มีนะคะ คนก็ save เหมือนกันนะคะ ตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านอยากได้ลายไหนแคปหน้าจอให้เลยนะคะ ลายนี้ก็ลายมาใหม่นะคะเพราะสินค้าแต่ละตัวลายมาใหม่ทั้งนั้นนะคะเพราะวรดาสั่งมาเรื่อยๆส่งผ้าไปตัดตลอดนะคะและวันนี้วรดาก็ได้ส่งไปตัดอีกมากมายเป็นชุดแสกนะคะชุดแสกหน้าร้านวรดาก็ยังได้อยู่นะคะมาเรื่อยๆขายพิเศษเลยนะคะตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะอยากขายนะคะอยากขายนะคะ ลาย เอส นะคะลาย เอส ลายพระราชทานนะคะ ปกติลาย เอส ลายพระราชทานจะแพงกว่านะคะแต่วรดาก็ยินดีนะคะที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเต็มที่เลยนะคะเต็มที่เลยนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะท่านสนใจผืนไหนแคปหน้าจอได้นะคะผืนไหนแคปหน้าจอได้เลยนะคะสวยค่ะสวยงามมากนะคะ และต่อมาก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าห้าส่วนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ห้าส่วนนะคะ ห้าส่วนนี้ค่ะสวยงามปกติห้าส่วนจะขายเก้าร้อยเก้าสิบนะคะวรดาขายบอบอเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยงามห้าส่วนใส่คลุมเข่าลงไปงามนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะดูลายดีๆนะคะท่านสนใจตัวไหนนะคะ และต่อมาก็เป็นอันนี้อีกนะคะสวยงามสีแดงนะคะสีแดงยาวอยู่นะคะเขาเรียกห้าส่วนนะคะห้าส่วนแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะวรดาขายพิเศษไม่ได้ขายสูงนะคะขายเบาๆขายง่ายๆนะคะ มีอยู่สามลายสามตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอมาเลยแคปหน้าจอมาเลยเบาๆนะคะเบาๆโอเค และวรดาก็จะเอามากางเกงมาตัวนี้นะคะ กางเกงนี้ไม่ได้อัดกาวนะคะวรดาเคยตัดมาแล้วรอบที่แล้วนะคะตัวนี้ใส่ได้เอว ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะคะตัวนี้ใส่ได้นะคะเป็นคนเอวเล็กนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะคะ ใส่ได้วรดาขายพิเศษนะคะตัวละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะขายพิเศษชิวๆให้เลยนะคะตัวละแปดร้อยบาทนะคะได้แต่ค่าผ้านะคะค่าตัดก็ยังแทบจะไม่ได้แต่อยากขายนะคะอยากขายให้หมดแล้วหมดออเดอร์ไปเรื่อยๆแล้วตัดใหม่มานะคะขายในราคาตัวละแปดร้อยบาทนะคะ มารอบที่แล้ววรดาก็ขายนะคะแต่ขายตัวละพันนะคะ พันพันสองนะคะ อันนี้ใส่ได้ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเหมือนกันนะคะยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบขายในราคาเดียวกันตัวละแปดร้อยบาทแต่อันนี้ไม่ซับกาวนะคะใส่ง่ายๆใส่สบายสบายไม่ซับกาวเลยนะคะไม่ซับกาวเลยนะคะสวยและวรดามีตัวนี้นะคะพิเศษอีกนะคะ มี ตัวนี้เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงกีบนะคะ ตัวนี้เขาขายปกติ สองพัน นะคะ กระโปรงรุ่นนี้นะคะ เป็นตัดกีบต่อแต่งนะคะ อันนี้เป็นงานแต่งนะคะ ตัดกีบต่อแต่งนะคะ ตัวนี้ แต่วรดายังขายในราคาพิเศษตัวละ พันสามร้อย นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ พันสามร้อย บาทนะคะ พิเศษงามมากนะคะ สินค้า สินค้าเรามีจำนวนจำกัดมีลายละผืนนะคะ สวยค่ะ อันนี้ตัดแต่งที่อื่นขาย พันเก้าร้อย นะคะ อยู่ที่ตามห้างโรบินสันเนี่ยเขาเอาขึ้นไปขายเขาขาย พันเก้าร้อย นะคะ สินค้ากลุ่มเดียวกันนะคะ แต่ขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่เราขายในราคาพิเศษเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท เหลืออยู่สองตัวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วมีอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายอิฐนะคะ เป็นลายอิฐสีงามมากนะคะ วรดาขายเพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลายอิฐสวยงามใส่กับผ้าสีอะไรก็ได้ สีชมพู สีเหลือง สีตองอ่อนได้หมดเลยนะคะ เป็นคามแท้ของดีจังหวัดสกลนครนะคะ แต่เราขายในราคาพิเศษเพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ ท่านแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ว่าท่านต้องการ ลายไหนตัวไหนนะคะ วรดาก็ จะเอาให้ท่านเลยนะคะ ถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะ ในคลิปนี้เราก็มี ผ้าสิ้นแปรรูปเป็นสปายนะคะ สปายปิดสปายเปิดนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาดูได้นะคะ สินค้าเรามีตลอดไม่ได้ตกค้างนะคะ ใหม่ตลอดนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมมาซื้อสินค้านะคะวรดาแทบจะไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ตอนนี้แล้วกลางคืนวรดาก็ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าวรดาต้องตื่นแต่เช้านะคะ วรดาก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนเพจอื่นๆนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูมาชมมาอุดหนุนวรดาด้วยนะคะ ถึงสินค้าจะไม่มากแต่รับประกันสินค้าไม่ได้ส่งคืนค่ะ สินค้ามาตรฐานนะคะ สินค้าของวรดาคัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ งามนะคะ งามโอเคนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุน ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและดูโฆษณาให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ